ไพ่สรุป อันนี้เป็นไพ่พลังงานของหลายบุคคลนะคะ ไม่ใช่แค่บุคคลเดียว เป็นหลายพลังงานค่ะ ในเรื่องนี้นะ เป็นหลายบุคคลครับผม เห็นไหม สรุป ไพ่สรุป สรุปทำไมไม่รู้ว่า เพราะหลายพลังงาน ดูเพื่อความเพลิดเพลิน คนใน third party เนาะ ยังจะเดินทาง เดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะ กูนะ แม่งก็จะเป็นสายเปย์ ก็จะเลี้ยง ก็แบบ มีแต่ third party มีแต่รักสามเศร้า มีแต่ความเจ้าชู้ ชีวิตมีอยู่แค่เนี้ย เกิดมา มีแต่ความเจ้าชู้ รักสามเศร้า third party กินขี้ปีเยี่ยว คนนี้เหรอ คนนี้ก็เขาเก่งนะ แต่พอเจอเด็กนี่แหละ อันนี้ก็คือดื้อไง ไม่ยอมเหมือนกัน แต่เขาก็เด็กกว่า แต่คือแล้วไง ก็บึกบึนอะ อดทนอะ อึด คนนี้คือบางทีก็อาจจะทำอะไรที่แบบ มีสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม มี third party มีมือที่สาม เปย์ไอ้พวกมือที่สามอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม แต่คุณน่ะเหรอ คุณคือคุณเป็นคนที่อดทนอึดกับสิ่งที่คุณพบเจอนะ คุณเป็นคนอดทนอึดมาก แข็งแกร่ง ไม่ยอมเหมือนกัน แล้วก็ใจแข็งยังไง ถ้าเขาจะต้องการที่จะกลับมาแล้ว มันยากมากที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะ ถ้าตีเป็นอีกพลังงานหนึ่งนะ ว่าคุณไม่ใช่ขี้ๆ ค่ะ เขาคิดว่าคุณอะยังไงก็ได้ง่ายๆ แต่ไม่ค่ะ เขาต้องการนะที่จะมาเดินทางมาหาแล้วก็ปรองดอง เจรจาปรองดอง เป็นแบบอยู่ด้วยกัน เพราะเขาเชื่อว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ของเขาอะไรเงี้ยนะ เป็นคู่แท้ เป็นเนื้อคู่ของเขาอะไรเงี้ยนะ จะคุยกันดีๆ อะไรเงี้ย เจรจาตกลง หรือไม่ก็เป็นความเจ้าชู้ที่เขาเดินทางไปไหนก็มีแต่ความเจ้าชู้ มีแต่ผู้หญิงตลอดอะไรเงี้ยนะ บุคคลเนี้ยนะ บุคคลนี้ก็เลยตัดจบ เพราะบุคคลเนี้ยอยู่กับใครก็ไม่ได้หรอก อยู่ได้แป๊บเดียว ก็หางก็โผล่เหมือนเดิม เอ้ย งูมีหางด้วยเหรอ เออ มีสิ เออ เอ้า แล้วทำไมไปเทียบกับงูอะ เทียบอะไรวะ ผู้ชายคนนี้ชอบควบคุม อยากแบบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายควบคุม ชอบควบคุมสถานการณ์ ชอบควบคุมให้บุคคลอื่นอะแบบทำให้ผู้คนอื่นหลงเสน่ห์ คารม เออ หลงเสน่ห์เขาอะไรเงี้ย เนี่ยเขาชอบ เขามีทริคในการทำให้ผู้คนหลงเสน่ห์เขา โดยการเปย์ เป็นสายเปย์ ใช้เงินซื้อบุคคลอื่นไง โดยการเปย์ นี่เหรอทริค ว่าไม่ใช่อ่ะ โยนเงินถามทางใช่ไหมไม่ใช่โยนหินถามทางเออนั่นแหละความหมาย โยนเงินถามทาง